สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศีประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกุมภ์ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพียงให้กำลังใจตัวเอง เมื่อเราตกอยู่ในห้วงทุกข์ เหรียญยังมีสองด้าน ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกันค่ะ แม้วันนี้เราต้องเจ็บปวดที่สุด แต่หากเรายังมีลมหายใจ ลุกขึ้นมาค่ะ อดทนกับคำพูดของหลายๆคนที่อยู่รอบตัวเรา เราเท่านั้น ตัวเราเท่านั้นที่จะพึ่งพาตัวเราได้เป็นสิ่งแรก มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกุมภ์ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล ลึกๆในใจมีเรื่องเจ็บปวดทรมานใจ แต่บางครั้งก็ไม่สามารถพูดกับใครได้ เพียงได้แต่เก็บไว้ข้างใน มันเป็นทุกข์ลึกๆ มันเป็นปมที่อยู่ข้างใน จะมีเงินรายได้พิเศษเข้ามาในมือ เงินพิเศษ รายได้พิเศษที่ไม่ได้มากมาย แต่อย่างที่บอกค่ะ บางครั้งมหาเดวีบอกว่าไม่ได้เยอะไม่ได้มาก แต่บางทีในสถานะบางคนก็อาจจะเป็นก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ เงินจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่มีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภ โชคฟลุกฟลุกกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย ห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น อุบัติเหตุของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการตาย ก็อาจจะมีเข้ามา เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุค่ะ ศาสตร์ของมหาเดวีจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ข่าวดีกับการงานจะมีเข้ามาค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้ต้องทุกข์ต้องเครียดต้องวิตกฟุ้งซ่าน เกณฑ์ของความรักคนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ คนที่เข้ามาก็ขอให้ดูดีๆนะคะ สิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดีของไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันค่ะ บ้านที่อยู่อาศัย อาจจะมีเกณฑ์การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ เกณฑ์ความรัก ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า คนโสดพบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่ระวังมือที่สามอีรุงตุงนางเป็นรักซ้อนซ่อนรักค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ เอ้ยขอโทษค่ะ ราศีกุมประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ส่วนคนมีคู่ระวังรักซ้อนซ่อนรักมือที่สาม เกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินฟลุกๆ เงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ระมัดระวังคำพูดกับผู้ใหญ่ ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งหุ้นส่วน การโกง การให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ แต่ก็จะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ การเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุสิ่งไม่ดี สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ